นุกคะ
ครับ
เป็นรับบทอะไรในภาพยนตร์เรื่องนี้
นุกก็รับบทเป็นตัวเองเลย
เป็นตัวเอง
แสดงเป็น feel จริง ๆ ของตัวเองเลย
ค่ะ
รับบทเป็นเพื่อนกับปาย
เป็นเพื่อนปาย
spoil ได้ไหม
spoil ได้ไหมนิดนึง
ก็เป็นเพื่อน
ได้ครับ
เป็นเด็กวัยรุ่น เด็กวัยรุ่นที่เรียนจบกันแล้วต่างคนต่างเรียนจบก็ได้มาทำงานอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็จริงแต่ถ้าภาพรวมแล้วก็จะเป็น feel ออกมาจากตัวตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ แล้วไปเป็นถ้าพูดถึงภาพยนตร์จริง ๆ ถ้าตามหลัก นุกจะเป็นคู่พระ ปายจะเล่นเป็นตัวนาง ยากไหมคะ ที่จะต้องเล่นเป็นตัวเอง ให้ทุกคนได้เห็นพระนาง เป็นเถอะวันนี้
พระนาง
ใช่
ก็ รับบทคล้าย ๆ กันเลยครับ ผมก็เป็นเพื่อนกับนุกธนดลมา แล้วก็
ใช่
เรียนจบแล้วก็แยกย้ายกันไปทำงาน
ทำงาน
นะครับแล้วก็กลับมีโอกาสก็กลับมาพบกัน
ค่ะ
วันหนึ่งอยากจะไปเที่ยว
ใช่ครับผม
ค่ะ
อยากจะชวนเพื่อนๆที่โอ้เกือบจบเรื่องแล้วพูดไปพูดมา
เกือบจบเรื่องแล้ว
ใกล้แล้ว
ถ่ายรูปเลยแล้วกันค่ะ
เอาเป็นการ spoil